สวัสดีครับ ขอขอบคุณสำหรับวันปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากแค่นี้ ครับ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  เรามีปัญหาเรื่องการเมืองถกเถียงกันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะบริเวณ อาร์ ซี เอ ที่จัดให้เป็นโซนนิ่ง และทำไมพระรามเก้าคาเฟ่ถึงไม่ได้ล่ะครับ
ใครนะ ใครนะ ไม่เอา
มาท่านคิดยังไงกับเรื่องการจัดระเบียบสังคมครับ
ผมคิดว่าเราน่าจะจัดไอมีการโซนนิ่งตลอดทุกอันนะครับ มันพออย่างหนึ่งไม่ได้อย่างนี้ และอีกอย่างหนึ่งมาเป็นอย่างนี้ มันไม่เป็นระเบียบสังคมเลยครับ ตามความคิดเห็นของผมนะครับ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันครับ
นี่แหละครับ พฤติกรรมของวัยรุ่นไทย <laughs> คิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมของวัยรุ่นในสมัยนี้ครับ
ผมก็คิดว่านะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นครับ เราต้องให้เวลาวัยรุ่นบ้าง เราจะไปกักแบบว่าเหมือนสมัย ยี่สิบห้า ปีที่แล้วคงไม่ได้นะครับ เราคำถามผมก็ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ ครับผม ขอบคุณ
ติดคอยังไง
เขากินเขารีบกินแล้วเขาไปติดหลอดลมอ่ะ
ไปเลย ไอ้ตัวนี้ไม่เห็นเป็นเลย
ต้องป้อนเอาเอามามาไส้กัน เธอได้ป้อนแล้วฉันไม่ได้ป้อนอ่ะมามา
โบกี้ครับโบกี้ขอหมอโบกี้หมาลูกหมาที่ตัวมันโตเลย
อ้วน
พี่ช่วยปล่อยอะ
สองตัวก็ทะเลาะกัน
มาเร็วๆมามามาเบอร์เบอร์ดี้มาเอาเลอะเทอะกินกินเอายำแล้วก็กินเอามามามาถ้ามันจะกินให้มันดีๆ
เบอร์ดี้เบอร์ดี้เบอร์ดี้
เอากระเด็นผมหมด
บ้าโอ้โห
ร่วงเต็มเลยเบอร์ดี้เอ้ยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมออกมากินข้าวเออกินหมดเลยทุกจุดนั่นแหละเอาหมด
จับมันนิ่งๆไง
แยกมากินอร่อยเอาแต่อร่อยนะแล้วไปไหนกันมาเดี๋ยวมองได้อะไรมาบ้าง
ไปหน่อย เกือบจะออกไอ้ตรงคลองประปา
นี่ไงแล้วคอปลาให้ออกแจ้งมานะเนี่ย
แล้วนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันมาเมื่อไหร่
ใครชื่อโบกี้เนี่ย
อิ่มแล้วเนี่ย
ใครชื่อโบกี้
รีบกินก่อนนะ
เอาละ
พอแล้วก็ไปไปแล้ว
ไม่กิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยังไงเนี่ยหยอยยัง
เออ
ซอยไข่
ฮะ
ซอย บ้านในซอยไข่
แเขาเลยถ่ายไว้ก่อน
ไปแล้วเข้าไปโอ๊ยอะไรกัน
น่าทำไอ้ ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ให้พี่อ้อยบ้างสิ
เข้าไปเลย แล้วล้างหน้ายัง
แทะแทะแทะ
ยิ้มหน่อยเอ๊แหกปากเป็นคุณ
อ๋อจากอันนี้แล้วนั่นได้เหรอนะ
ได้
เหรองั้นเดี๋ยวให้
เออรุ่นนี้ใช้ได้เลยใช่
สูงสูง มามีมามันแย่งกันไม่ต้องแย่งกันเอาใจ
ดูดูตัวบอดี้
ตาพงโบเก
ดีใจมันดีใจ
โบเกตาพงก่อนตาพงเร็วเร็วเร็ว สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขาดเอาอีกอ่ะวนนี้
แห่แห่ มาโบมาดิ
ไม่ยอม
เบอร์ดี้ หล่อ หล่อจริง
ปฏิทิน
เออ เออปฏิทิน
กลางไม่สวยเลยเว้ย
เออ
ติดพุดเดิ้ลข้างหลังว่ะ
เออ พุดเดิ้ลสีดำ
พุดเดิ้ลกำลังพุดเดิ้ลกำลังนั่นอยู่เสริมความงาม
กำลังมองก็
ยิ้มหน่อย
เออ
สามสิบปี สี่สิบปี นักกัน ฟ้า
ปลารากกล้วยยำมะม่วง กระดาษเลยครับ ปลารากกล้วยยำมะม่วง มีจานมีกล่องด้วย
อ่ะ ไม่มีไอ้นั่นไหมหัวปลาหม้อ
ยังเลยป้า เออสินี่นะหรือก็ต้มบะหมี่กินดีกว่านะ ข้าวมันน้อยอ่ะ
หน่อไม้จะไปกินที่นั่นอ่ะ เลย
ไปแขกมาเลยอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะสี่พัน
โอเคเราสักครู่นะคะ
The Miami Heat. Pat Riley's side defeat the Indiana Pacers. Miami share the worst record in the N B A. Six wins, twenty-three losses. Jordan and Cartwright both bringing victories back to their teams. These two former Chicago Bulls players
ป้าหมอถ่ายรูปคู่กับแม่หอมแก้มเมีย
How many years they played together for the Bulls? Sports Center returns shortly with the answer.
เอิญเอิญเอิญ
เอ้ยอย่าย่า เออทำหน้าดีๆอย่าทำน่าเกลียด
ถ่ายรูปอย่าทำน่าเกลียด ทำให้ทุเรศกว่านี้หน่อย อย่าทำน่าเกลียด
คือกล้องมันนานมากเลยครับคือมีปากกระต่ายในจันทร์กระต่ายในจันทร์
สองสองเก้า เอ หนึ่งหนึ่ง
เก้าเลยนะ
สองสองเก้า เอ หนึ่งหนึ่ง
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจ
โดเรมีมีหรือยัง
ขอเพียงใครสักคน ห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน
เด็กมันเบิร์ดเลยอ่ะ เบิร์ด
นี่ไงกระต่ายในจัน
ที่พระจันทร์เพียงเด่นฟ้า ดาวในนภา ต้องหลีกทางจางหายไป ยัง มีแค่เพียงกระต่ายน้อย คอยเคียงข้างจันทร์ที่เคลื่อนลอยบนฟ้าไกล รู้สึกเช่นไร เมื่อยามมีใครเฝ้ามองดู คิดอะไรอยู่บอกฉันสักคนได้ไหม อยู่บนฟ้า ที่ไร้ดาวใจเคยเหงา บ้างไหม อยากจะรู้วันนี้ ว่ามันเป็นเช่นไร
เพลงของขวัญเพลงนั้นชื่ออะไร
ไม่เป็นไร ไม่
ช้าๆนี่ไงคะซุปเยื่อไข่
ให้เธอเข้าใจ
ข้างหลังภาพ ข้างหลังภาพใส่ห้างเราเป็น
ขอบคุณฟ้า ที่ให้เรารักกัน และให้ฉันได้พบสุขตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอคือฉัน คือคนที่รักฉันหมดใจ จะหยุดใจไว้
รัก คือการค้นพบ เป็นจุดจบ เป็นทุกสิ่ง
สามแปดสี่ เอ ศูนย์สองมามามาเลยยัง
เป็นความฝันเป็นความจริง
สามแปดสี่ เอ ศูนย์สอง
แม้ยากยิ่งจะฝ่าฟัน
อย่าเลย
หากเกิดกับใคร สุขทุกข์ใด
ไม่เอาเลยนะ
ไม่เคย
เอาไม่เอานี่ก่อน
เมื่อมาพบเธอ ได้มาพบเจอ ความรักยิ่งใหญ่ โปรด จงเชื่อใจ และอย่าให้ฝัน ของฉันต้องอะไร ที่ไว้
ยิ่งกว่าเจ้าของ
แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน
เอาแบบเสียงเหมือนเลยเอาแบบ
ใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ไป
เสียงดีเลยเสียงคนร้อง
ฟ้าอาจจะพราก
เสียงคนร้องตกที่ตกเลย
ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจ
เปล่า เพิ่มเสียงนะเนี่ย
ฉันได้ ฉันจะอยู่
ฮะ
เพื่อรักเธอ
ตีพอดีพอดีเลยได้ยินแต่คนร้อง
ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ เฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ หัวใจใครเล่าใคร ไหนกันแสนรักมัน ห่วงใยเธอมากกว่าฉัน มัวปิดบัง ฉันใหญ่ มีเรื่องใด พูดกัน บอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป สายตาเธอ บ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่ง ซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี ขอเพียงเธอไม่ลืม ว่าใครอยู่ตรงนี้ ว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เพียงพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเมื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี รักฉันบ้างหรือเปล่า คนดี
ไม่เป็นไร ไม่ท้อไม่เสียใจ ไม่หวังอะไร เพื่อเธอได้ทั้งนั้น ฉันขอแค่เพียงให้เธอได้ชื่นบาน ที่สดใส จะอยู่เป็นคนสุดท้ายของเธออยู่ตรงนี้ แม้ว่าเธอไม่มีใคร จะอยู่ดูแลความรักเพื่อเธอ ให้เธอได้ชื่นใจ อยู่เป็นดอกไม้ในใจเธอ
ช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจ